สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ ก็วันนี้เป็นที่แรกเนาะก็จะเป็นที่เขื่อน เขื่อนอะไรอ่ะ อ๋อบ่อน้ำพุสันกำแพง โอ้บ้าจริง เดี๋ยวใส่แว่นให้มันดูชิคๆก่อน นี่ ก็จะพาทุกคนนะคะ มาแช่น้ำน้ำพุร้อนกัน เดี๋ยวถ่ายดูค่ะ นี่ก็จะมีแบบ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แม่กำปองค่ะทุกคนก็หลังจากที่เราไปน้ำพุสันกำแพงมานะคะ แล้วก็มานี่เลย คนก็ค่อนข้างไม่ค่อยเยอะนะ ไม่ค่อยเยอะมาก ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนคะเห็นจุด ข้างบนไหมแดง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 ๆไหนวะ นี่นี่ เราจะไปถึงไหมคะ เราจะต้องมาดูกันว่าจะจิ๊กกับหญิงจะขึ้นไปถึงไหมอืม สู้เพื่อน ทางแบบ แอบ ชันมากเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวจะแพนกล้องไปข้างหน้าให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่เหมือนเป็นจุดสูงสุดของ แม่กำปองปะที่แบบว่ากิน กาแฟร้านดังนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบเหมือน หมู่บ้านอยู่ข้างล่างเนี้ย ทุกคน มากินกาแฟ มีความแบบ เป็นฟองติดปาก